คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ระดับพื้นฐานเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนง่ายภาษาอังกฤษ คลิปนี้เราจะมาฝึกอ่านภาษาอังกฤษกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ใครจะเรียนคลิปนี้ได้นะคะ ต้องท่อง A ถึง Z ให้ได้นะคะ แบบคล่องๆเลยค่ะ ที่รู้ๆกันพยัญชนะภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะคะ แบ่งออกเป็นสระ ห้า ตัวก็คือ A E I O U ทีนี้มาดูนะคะว่าแต่ละตัวออกเสียงยังไงนะคะ ตัว B B ออกเสียง B นะคะ เขาชื่อ B แต่เสียง B เวลาท่องนะคะก็ B B C K D D F F G G H H J J K K L L M M N N ตัว N จะออกเสียงเป็นนาสิกนะคะ ขึ้นตรงจมูกนะคะ อืม การเรียนแบบนี้เรียกว่า Phonics นะคะ เพื่อการออกเสียงภาษาอังกฤษที่ชัดนะคะ ทั้งเวลาพูดนะคะ แล้วก็ตอนฟังอะค่ะ เอ่อ อีกที่ค่ะ B B C K D D F F G G H H J J K K L L M M N N เซตสอง P P Q Q R R S S T T V V W W X X Y Y Z Z อีกครั้งค่ะ P P Q Q R R S Z T T V V W W X X ออกเป็นกสืนะคะก Y Y Z Z ต่อมาการออกเสียงสระนะคะ เอาไว้ผสมคำนะเวลาเราอ่านนะคะ ภาษาอังกฤษจะแบ่งออกเป็นเสียงสั้นกับสระเสียงยาวนะคะ สระเสียงสั้น A ออกเสียงสระแอนะคะ A A E A I E O อ U อะ หรือออกเป็นไม้หันอากาศนะคะ เอาไว้ใช้แทนไม้หันอากาศนะคะ ตัว U อีกรอบสระเสียงสั้น A A E A I E O อ U อะ หรือออกเสียงเป็นใช้เป็นไม้หันอากาศค่ะ เวลาอ่าน ทีนี้เราจะมาฝึกผสมคำค่ะ เริ่มจากสระแอนะ A เท่ากับสระแอ แอ อืน แอ อืน A N คือ แอ อืน ก็คือ an A N an แยกเสียงไปทีละคำนะ A ก็ แอ N ก็ n A N ก็คือ an an ก็คือ an ทีนี้มาดู F A N F ออกเสียง v v n fan v n fan F ก็คือเสียง f นะ v ตัว A เท่ากับสระแอ v A N N ก็คือเสียงอึนหรือเสียงนอหนูค่ะ F A N ก็คือ V N fan พัดลม โอเค เรามาหัดอ่านคำศัพท์คำอื่นนะคะ โดยใช้สระแอนะคะ A N นะคะ A N ก็คือ A N an นะตัวแรก M A N ก็คือ M N man man ผู้ชาย วนตามเข็มนาฬิกานะคะ ตัวที่สองพัดลมนะคะ F A N เรียนไปแล้วเมื่อกี้นะ V N fan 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 พัดลม ต่อมารถตู้ V A N V N van V N van รถตู้ กระป๋อง C A N C เท่ากับเสียง K K N can K N can C A N can กระป๋อง R A N R เสียง R R N ran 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 แปลว่าวิ่งนะคะ วิ่งไปแล้วเป็นอดีตของ run นะ ต่อมา P A N P เสียง P P N pan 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 แปลว่ากระทะ ตัว E เท่ากับเสียงเอนะคะ E เอนะ E D ก็คือ e d e d ก็เป็น ed ed สระ ed นะคะ E D สระ ed B E D B B B ed bed bed B B ed bed เตียงนอน วนขวานะคะ ตามเข็มนาฬิกา R E D R เสียง R R ed red red สีแดง ต่อมาข้างล่างนะคะ L E D L เสียง L L L ed led led แปลว่านำ นำพานะคะ หรือ หรือนำไปพาไปค่ะ เป็นช่องสองของ lead ต่อมาตรงรูปเด็กน้อยนะคะ F E D F เสียง F F ed fed fed แปลว่าให้อาหารนะคะ ใช้ได้ทั้งกับสัตว์เลี้ยงแล้วก็กับเด็กน้อยหรือคนนะคะ เป็นช่องสองของ feed F E D F ed fed ต่อมาตัว I เสียง i ค่ะ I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  T ก็คือ it it eat รวมกันออกเสียงเป็น eat eat ทีนี้มาดูข้างล่างนะคะ ผสมมีเอาพยัญชนะมารวม B I T B B B eat bit bit แปลว่าเล็กน้อยนะคะ bit bit นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆค่ะ bit คำต่อจาก beat ก็คือ S I T S S S it sit sit แปลว่านั่งค่ะ ต่อมาที่ตีถือไม้เบสบอลนะคะ H I T H ออกเสียง h h h ฮอนกฮูกค่ะ h it hit hit แปลว่าตีค่ะ hit ตีชนได้ค่ะ คำต่อมาที่ออกกำลังกายนะคะ F I T F ออกเสียง F F it fit fit แปลว่าแข็งแรงหรือแปลว่าพอดีนะคะ เสื้อตัวนี้ fit คือใส่พอดีค่ะ สระต่อมา ตัว O นะคะ O ออกเสียงอ O อ O อ O T นะคะ O อ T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  O T ot ot H O T H ออกเสียง h หรือฮอนกฮูกนั่นแหละค่ะ h ot hot hot ร้อน hot ต่อมา N O T N ออกเสียงอืมอืมอืมก็คือแบบเหมือนนอนหนูแหละค่ะ N O T N ot not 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 คือไม่ ข้างล่างสุดนะคะ L O T L เสียง L L หรือลอลิงเลยค่ะ L ot lot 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 แปลว่าเออที่จอดรถก็ได้นะคะ หรือ a lot ก็คือเยอะแยะมากมายเห็นสีสีนะคะแบบเยอะมาก lot มีสองความหมายคือเยอะกับที่จอดรถ เด็กผู้หญิงนะคะมีไฟอยู่บนหัวเนาะหลอดไฟบนหัว G O T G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  ot got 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 แปลว่า เข้าใจแล้วคิดออกแล้วนะคะ หรือได้รับแล้วนะคะ got ประโยคก็ I got it โอเค ฉันเข้าใจแล้ว I got it ตัวสุดท้ายตัว U ค่ะ U ออกเสียงอะอะนะคะ ออกเสียงเป็นอะ หรือใช้เป็นไม้หันอากาศก็ได้ค่ะง่ายดี U N อะอืมอะอืม on on เสียงนาสิกขึ้นจมูกตรงตัวท้ายด้วยนะคะ on S U N S เท่ากับ Z S U N on sun sun S on sun sun อย่าลืมออกเสียงตัวท้ายทุกคำนะคะ sun ดวงอาทิตย์ อ่ะ มาดูค่ะ U อะนะคะ หรือไม้หันอากาศ F U N F F F un fun F un fun fun สนุก สนุกสนาน fun อย่าลืมเสียงท้ายนะคะ อืม fun ขึ้นจมูก คำต่อมาค่ะ รูปปืน G U N G G G N gun gun ปืน gun รูปซาลาเปานะคะ B U N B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  on bun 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 ซาลาเปาค่ะ bun B on bun bun ใหม่ๆอาจจะยังไม่คล่องนะคะ เหมือนลิ้นจะแข็งๆนะ แต่ต้องฝึกบ่อยๆค่ะ ถึงจะหัดอ่านได้นะคะ ถ้าหัดอ่านอันนี้ได้ ไม่ต้องถามหาคำอ่านครูคะขอคำอ่านด้วยค่ะนะคะ ถ้าเราใช้อันนี้เป็นสระเสียงสั้น สระเสียงยาว แล้วก็ B เบอร์ C เขิดได้นะคะ ไม่ต้องถามหาคำอ่านเลย เราจะอ่านได้ด้วยตัวเองนะคะ Phonics เป็นวิธีที่ฮิตมากนะคะ ในการฝึกภาษาอังกฤษสำหรับต่างชาตินะคะ หรือว่าเด็กน้อยปัจจุบันค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้จะเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาฝึกอ่านสระเสียงยาวกันค่ะ เพื่อที่จะได้ผสมคำนะคะ ที่มีตัวอักษรหลายตัวสระสองตัวขึ้นไปค่ะ Thank you for watching. See you soon.